สวัสดีค่ะ พี่น้องค่ะ สวัสดีพี่น้องทุกคนด้วยจ้า มื้อมื้อนี้พามากินอาหารชั้นสูง อาหารชั้นสูงชั้นสูงอีกแล้ว พอดีไปเอาน้ำผึ้ง ก็เลยเห็น นี่ละแนวเสียบนี่ละก็เลย เอามาจวดจาดจักหน่อยกันนะ สวัสดีด้วยค่ะ มา จวดจัดฟาดปื้มน้ำกัน ใส่ยางละนิดละน้อยเด้อพี่น้องเด้ออย่าเพิ่งใส่หลาย ถ้าอันใดมันบ่สม นั่นก็จังใส่ใหม่ พริกทรงสิบ่เผ็ดก็ใส่อีก พี่น้องเอ้ย แซ่บสุดอยู่เท่านั้น เดี๋ยวชิมมึงก่อน พอ ใส่สะระแหน่ หอมแดงแล้วก็หอมผักชีนะคะพี่น้องคะ อันนี้เขาเรียกก้อยไข่มดแดงค่ะ นี่ค่ะ แซ่บเลยไปไปกินข้าวน้ำเพชรเนาะค่ะพี่น้องเนาะมื้อนี้เพชรมีของดีมาอวดพี่น้องพร้อม
กินข้าว กินข้าวอีกไหม ไม่เอา โนสัน ตักกินเลย หิวน้ำเลยลูก ไปเล่นมาหิวน้ำเหรอ กินเลยค่ะ อู้ตักเยอะเลย นี่นี่หิวน้ำเพิ่นกินเขาแล้วพี่น้อง ไปไปกินเขากับแม่เพิ่นครับ
ตัวไหนอ่ะ
อะไร อะไรนะ
มี มีรางมด
รังมด
รางมดแดง
รังมดแดง หนูกินไหม
ไข่มด
กินน้ำผึ้งไหม
อืม ถ้า มันเข้าไปในรูมันได้หรือเปล่า
ได้
แม่เขาว่ามันขนอะไร ออกไปอยู่เหรอ
ระวังมันตอดนะแม่
อืม
แม่เขาว่ามันขนอะไรออกไปอยู่เหรอ
มันขนออกไปหนูอย่าไปใกล้มันนะ
แม่หนูเมื่อกี้น่ะหนูหนูเห็นต้นรังผึ้งอ่ะมันติดอยู่ในรางมันอ่ะพ่อ
เหรอ เออ
พ่อ เอามาจากไหน
แม่ซื้อมา
พ่อ ข้าเจ้าซื้อมาจากไหนอ่ะ
เขาเจ้าไปหาเลยลูก
พ่อเขาข้าเจ้าไปตัดมันเหรอ
จ้า หนูกินไหม หวานหวานดี
พ่อนี่
โอ้ออกกำลังกายเลยลูก อืม
พอแล้ว
พอแล้วอ้วนแล้วเก่งมากลูกสาวพ่ออ้วนแล้วอู้สะพานโค้งเหรอลูก โอ้เก่งมาก
ไปอยู่ในห้องไป
ไปอยู่ในไปอยู่ในห้องไป
พ่อเดี๋ยวออกกำลังกายให้เสร็จก่อน
อุ้ยออกกำลังกาย เดี๋ยวค่อยอาบน้ำเนาะอุ้ยอุ้ยหัวโขกสะพานโค้งดูดิปุ้ยเก่งมากปูสะพานโค้ง ไป โอ้แม่ได้เหล้ามาสี่ห้ากลมเลย
พี่พึ่งเลยหลายมา
อืม
ไปได้ยังไงอ่ะ
อืมมุดไปไหน
ไม่ใช่ พึ่ง
สวัสดีค่ะ พี่น้องค่ะ มา
ไหนที่ไหน
อัน เสียบหูเสียบตาโอ้
อ๋อเราคือลายกลมแท้
น้ำเพิงน้ำเพิงผู้ใดอยากได้ สั่งได้นะคะ น้ำผึ้ง น้ำผึ้งเดือนสี่เดือนห้านี่แหละค่ะ น้ำผึ้งหวาน อันนี้ น้ำผึ้งเหมือนกันนะ ไม่ใช่เหล้า เพราะว่าใส่อันนี้เฉยๆ ใส่ขวดเหล้าเฉยๆ อัน อ่า ผู้ใดอยากได้สั่งได้เด้อค่ะ อันนี้ของคุณยายนี่นี่ คุณยายนี่นี่เพิ่นสิเอาไปเฮ็ดบุญ ก็เลยซื้อให้คุณยายนี่นี่
น้ำอันนี้บ่อร่อยอ่ะ
เออ มันหวานใช่ไหม อืม คุณยายนี่นี่สิเอาไปเฮ็ดบุญ ก็เลยสิส่งไปมื้ออื่น อันนี้ก้อยไข่มดแดงออกจากพี่น้อง หวานไหมคะ บอกป้าป้านานาที่หวานไหม
หวาน
อืม อืม
มาอันนี้ไข่อะไร
อันนี้มดแดง
อันนี้ไข่รัง
อืม
อยากนั่งด้วยแม่หนูอยากกินตักน้ำผึ้ง
อืม อร่อยไหม ใครสนใจทำอะไรได้คะ สั่งอะไร
ทำกับข้าวคุณยาย
อันนี้ของใครของคุณยาย
คุณยายจำลอง
คุณยายไหน ยายเนเน่ชื่ออะไร
ชื่อไอเดีย
ชื่ออะไรเนี่ยนี่แหละ ยายเนเน่ คุณยายเพิ่นจะเอาไปเฮ็ดบุญแล้วก็เอาให้ผู้เฒ่า ให้ผู้เฒ่าอ่าเฮ็ดเป็นยา ใครสนใจอยากได้สั่งได้นะคะ ซ้ำมันมีเนาะพี่น้องเนาะ อุ้ยของคุณยายจะแตก เล่นไม่ได้ ซ้ำมันมี แต่ถ้ามันเบิดหนามันแล้วมันกับปีนึงมีเทื่อนึงเด้อจ้าพี่น้องจ๋า บ่ได้มีตลอดเด้ หนึ่งปี
มันมันบ่แม่นเพิงเลี้ยงไหม
เออ มันเป็นเพิงธรรมชาติ
มันเพิง ครับผม
เพิ่นไปหาเอา
แม่หนูมองมาเห็น
เอาเบิ้งแม่ที่กินนี่แม่ถอยก่อน
แม่มันตายแล้ว
โอ้ ถอยถอยก่อนลูก อืมน่ะ
<laughs>
ไหน
แม่บอกให้หนูไปอยู่ไหน ฮะ แม่บอกให้หนูทำอะไร
ไม่เป็นไร
ทำไมหนูไม่ฟังแม่
มันไม่ใช่เรื่องใหญ่ ค่อยเช็ดเอามันไม่ใช่เรื่องใหญ่ลูก หนูอย่าหมุน ไปเออปรับปรับกล้อง
เดี๋ยว
โอเค โอเค
โอเค พอแล้วนะ
พอแล้ว เออ ไป
หยุดกล้องก่อนค่ะ
ทำอะไร
มันกินไม่ได้หรอแบบนี้ นี่นี่ นี่นี่ หลบกันนี่นี่ โอ้ยบ่เห็น
เห็นยัง
มันมืด
บ่เห็นยัง
มันมืดอยู่บ่ ผัก อืม เบิ่ง จะว่าไข่มดแดงจะว่า มิ่มเหี้ยใส่กัน อันนี้ บ่ได้ซื้อเพิ่นให้ เพิ่นให้มา เพิ่นรู้จักคนอยู่ตลาดหลายแหมพี่น้องเพิ่นเพิ่นก็เลย เพิ่นก็เลยเฮาไปเพิ่นเห็นเฮาไปเพิ่นก็ ให้เฮามากิน อันนี้เพิ่นก็ต่างให้มากิน เพิ่นก็ต่างให้มากินมิ่มเนี่ยเพราะว่าเฮาสั่งเฮาซื้ออันนี้นำเพิ่น อืม อืม คุณยายเพิ่นเอา ห้าขวด เพิ่นสิเอาไปทำบุญแล้วก็ เอาไว้ให้ผู้เฒ่าเอ่อเอ่อ ผสมยา ดองยาดองหยังหรืออ่าผสมเฮ็ดเป็น สมุนไพรแล้วเนาะพี่น้องเนาะ โอ้ เผ็ด บัดนี้อั่นเพชรก็เลย ซื้อไข่มดแดงมาว่าเจ้าของได้ไปตลาดแล้วนะ ปีหนึ่งมีเทื่อหนึ่ง กินซุมื้อก็ได้ ขอให้มีเงิน ผิดแต่ว่าบ่มีเงินซื้อเขาเจ้านี่ล่ะแหย่ก็บ่เป็น คือเขาเจ้าว่า อืมขอโทษด้วยพี่น้อง เหือออกเฮ้ยบ่ได้ตดเด้อันนี้เนี่ยเนี่ย <laughs> เอาเก่งมันนั่น ปิดแล้ว มันหูด อัน คือเขาเจ้าว่าติเฮ้ยกาแฟแก้วละเป็นพันกูก็มีปัญญาอันกินดอกสั่น แต่กูบ่มีปัญญาซื้อ <laughs> มันตลกเพิ่นก็เว้าตลกไป ไข่มดแดง อันนี้เพิงอันนี้เพชรอันหัวน้ำมันนี่เพชรบ่กินเด้พี่น้องเพชรกินแต่อันนี้มัน เพชรว่ามันหวาน อืม มึง มึง มึงอันซีซีให้เบิ่ง อืมอืมอืม พี่น้องจ๋า อ่อนๆ อ่อนๆอันนี้ก็ เจ้าสิกินอันใดดีเนาะพี่น้องเนาะมีแต่แนวแซ่บๆเนาะ
อู้ เพิ่งโตไหม เฮ็ดยุ่งยับยุ่งยับเลยอันนี้กินได้อยู่ป่ะ
อันฮู้จัก กินได้ค่ะ
อืม เขาเอิ้นว่าหยังก่อน
อืมจิ้มไข่มดแดง
อืม
มิม
อืมร้านอืม
แล้ว ตอนแรกเราก็ขายอันสองร้อยพุ่นละมันนี่เราก็เลยอันว่าไปเฮาไปซื้ออันน้ำผึ้งน้ำเพิ่นน่ะนะเพิ่นก็เลยตั้งให้มากินน้ำเราก็เลยเอาน้ำร้อยหนึ่ง
ธรรมดาเพิ่นขาย แผงละสองร้อยพุ่นเลยดิเพราะว่ามันเป็นของป่าแหมพี่น้อง
สองร้อยกว่า
กับเบิ่งไม้ติล่ะอืม
แล้วเลยว่า
ไม้น้ำห้วยน้ำป่าเด้
ตั้งเอาไปกิน
ก็คือเพิ่นลดให้ละ
อืม
เพราะว่าแค่ว่าซื้อน้ำผึ้งแท้พู้นน่ะเห็นบ่
ห้าขวด
ห้าขวด ซื้อไป
คุณยายเนี่ยเนี่ย
คุณยายนี่นี่
เพิ่นที่เอาไปเฮ็ดบุญก็
อืม
ให้ผู้เฒ่า ก็ได้ซื้อแน่ตะไคร้มดแดงนี่ละ
โอเคไปก่อนนะแม่นะ
มากินน้ำกันเด้อจ้าพี่น้องจ้า
อืม กินแล้วบ่อยู่นี่
บ่ได้มากินอ่างเด้อ เอิ้นพี่น้องอยู่เด้ แนวแซ่บก็ได้ ถ้าเป็นใบอะไรอย่างนะพ่อใบอย่างนะ
ใบหยังครับ
อืมที่อยู่ข้างบ้านข่อยไหมใบอย่างนะ
ใบคะน้าบ่ครับ ใบเอ่อ
ส้มๆอะกระโดนกระโดน
ใบผักกระโดน
ห่อนี่เว้ยแซ่บอืม
กรอบๆเนาะ
อืม
กินเมี่ยงเขาเอิ้นถ้ามีแม่เป้งแฮ่งสิคักเนาะแม่
เรื่องแมวเราให้เจ้าคือหายหน้าหายตาแท้ซั่นแล้ววะเพราะว่าข้อยบ่ได้หายไปไสดอกข้อยก็อยู่นี่ละบ่เห็นมาตลาดจักเที่ยหั่นเอาเอาผักไปกินซั่นแล้ววะห่อห่อเป็นเมี่ยงคำอืม
โอ้โห
ไปเดี๋ยว
โอ้โห นี่นี่ทำการบ้านทุกวัน
ไปก่อนเด้อจ้าพี่น้องจ้า
แม่
สิไปเบิ่งนี่นี่เฮ็ดการบ้านก่อน
คัดลายมือโคตรสวยเลย
เหรอ
สวยทุกวันเลย
นี่
วันละสองหน้า เอาบ่เสียบ่เสียพี่น้องมามึงไปแม่ไปก่อน
เอา
เดี๋ยวสิพาไปมึงนี่นี่ขัดการบ้านทึงเช้าทึงแลงนี่อยู่นี่บ่ได้ธรรมดา
ดีจังเลย
โอ้โห
ความ หมายจนมาเกี่ยวความลาความเข้าใจมา
เพิ่นแล้วร้องเพลงพร้อม
ก่อนลาบอกกันก่อนได้ไหม
<laughs>
ออกเดินทางมาตั้งไกลแสนไกลเจอผู้คนมากมายหลายหลาก
โอเค เพิ่นร้องเพลงพร้อม
อยู่กับเจ้าทั้งวันหาล้างทางมาจนจาก
เอาเอาบอกก่อนบ๊ายบายบ๊ายบายป้าป้านะนะ
ต้องออกเดินทางไปอีกไกลแสนไกลถ้าหาฟังความรักไปให้เธอ
ไปก่อนครับ สวัสดีครับ
สงสาร